สวัสดีครับผมวันนี้โจ้นะจะแอบมารีวิว สบู่ของ เจ๊หนึ่งนะฮะที่ไม่ใช่เมียผมนะฮะเป็นเจ๊หนึ่ง บางปู หรือบางที่อ่ะเป็นล้อเลียนเจ้าของแบรนด์อีก ก็สบู่โสมมะนาวนะฮะวันนี้ก็ ผมใช้มาก็ร่วมอาทิตย์หนึ่งแล้ว <coughs> ผลก็ปรากฏว่ามีคนทักนะว่าหน้าขาวขึ้น ปกติใช้ การนิเย่นะ15 บาทจริงๆ ตอนนี้เป็นคนที่กลัวมากใช้อะไรก็ใช้งั้น ใช้ โฟมล้างหน้าเป็นของพรเนี่ยแต่ก่อนใช้อันนี้ แล้ว น้ำหนึ่งรู้สึกว่าน้ำหนึ่งใช้มานานแล้วแหละสบู่เนี่ยเห็นบ่อยก็เลยแอบใช้ดูปรากฏว่าผ่านไปอาทิตย์หนึ่ง พี่ทำงานเขาทักว่าหน้าขาวขึ้น หน้าขาวขึ้นแล้วก็ดูหน้าเกลี้ยงขึ้น เรียบเนียนขึ้น ก็ไม่ตอนแรกก็ไม่เชื่อหรอกเพราะว่าไม่ใช้แบรนด์เยอะแล้วก็ไม่อยากใช้อะไรเยอะเป็นผู้ชายหน้า คือเป็นคนที่แพ้ ง่าย <laughs> สิวขึ้นง่ายก็เลยต้องมาลองใช้ดูก็โอเค อาทิตย์หนึ่งมันก็โอเคนะ สบู่เขาก็ใช้ได้นะโอเคเลยนะผมว่าใช้ดีสำหรับผู้ชายที่ดูแลสุขภาพแล้วก็ ดูแลรูปร่างหน้าตาของตัวเอง นะเพราะว่าผมทำงานบริการแล้วก็ต้องเจอผู้คนเยอะก็ต้องใช้หน้าตาใช้คำพูดเยอะขึ้นไม่ได้ดูว่าดูดีนะแค่ให้มันดูสะอาดนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้นะผมว่าลองซื้อสักก้อนหนึ่งเอาไปลองก่อนแล้วกัน ไม่ต้องเน้นว่าจริงจังเอาไปลองก่อนสักอาทิตย์สองอาทิตย์ เป็นดูความเปลี่ยนแปลงก่อนนะฮะถ้ามีคนทักคุณขึ้นแสดงว่าโอเคของเขา perfect จริงโอเค ก็ไม่มีอะไรมากสบู่ล้างหน้าก็ล้างหน้าทั่วไปอ่ะ ก็เอาสบู่ลงน้ำแค่นั้นนะแล้วก็ ตีให้เป็นฟอง น้ำหนึ่งมันบอกมาต้องตีให้เป็นฟอง ปกติผมล้างหน้าผมคุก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 ไปเลยไม่ได้สนใจอะไรเลยว่าจะเป็นฟองไม่เป็นฟอง โอเค ตีเป็นฟองเงี้ยแล้วก็คอยอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนนี้ผมว่าผมทำผิดขั้นตอนละเอาฮาก่อนก็ต้องล้างหน้าก่อนเป็นธรรมดา โอเค ก็ล้างน้ำเปล่าปกติอะเหมือนคน คือพยายามจะหาที่มัดผมหายางไม่มี มันติดเยอะ โอเค แล้วก็ตีให้เป็นฟองใหม่ ตอนนี้ฟองไม่หายละ เนื้อสบู่ก็ นุ่มนะไม่ได้ว่าถือว่าหยาบกร้านนุ่มๆ กลิ่นก็หอมนะฮะไม่รู้จะเลียนแบบเขาทำไมเอาง่ายๆว่าไปซื้อแล้วก็ลองเองดีกว่าว่ากลิ่นมันหอมหรือไม่หอมเนื้อมันนุ่มหรือไม่นุ่มรสชาติได้ผลหรือไม่ได้ผลนะฮะซื้อลองเองดีกว่าฟังคนอื่นพูดก็ไม่เข้าใจนะครับต้องลองเหมือนผมอะไม่เคยลองก็ต้องลองอีกแหละปัญหาโอเค ก็ได้ที่แล้ว โอ้ให้ตายวิเศษมากลงหน้าปุ๊บมันลื่นเลยไม่ใช่นะฮะ อย่าสตอนะฮะลองซื้อไปใช้เองนะครับ เนื้อสบู่นุ่มโอเคใช้ได้เลย ผมก็แอบใช้มาที่หนึ่งแล้วหน้าขาวโบ๊ะเลย ยิ่งใช้คู่ไอ้ครีมกันแดดตอนเช้าโอ้โหพระเจ้าช่วย มึงเอ้ยไม่ต้องทาแป้งมาวันนี้ ขาวใสเลย โอเค ทาลวกมากเลยตอนนี้คือแบบ ผมเป็นคนล้างหน้าแบบ ผู้ชายเนาะ มันไม่ได้ปราณีตอะไรผมก็ถูไป แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะฮะอย่างเงี้ยโอเค ก็ ล้างแล้ว ก็ โอเคเนื้อสบู่นุ่มหอมนะฮะแล้วก็ลองซื้อกันไปใช้ดูนะครับ คือ ยังไงอะ คนต้องลองใช้อ่ะมันพูดไม่ถูกต้องซื้อไปลองใช้ดูนะโอเค ก็วันนี้ก็ มารีวิวให้เขาเพียงเท่านี้แหละเพราะว่าเขาจ้างมานะครับค่าตัวก็ไม่ได้ นะครับ จ้างฟรีด้วย เสียใจจริง นะฮะก็โอเคเนาะอย่าลืมนะก้อนเดียวอยู่จริงๆขาวโบ๊ะเชื่อเลย วันนี้เขา มาให้เรารีวิว เอาใจเขาหน่อย เขาไม่ได้ไปเที่ยวสงกรานต์เอาใจเขาหน่อย โอเค แค่นี้แหละจะอาบน้ำแล้ว อันนี้วิดีโอสดนะกล้องสดนะ ไม่ได้แอบนะเว้ย โอเคอาบน้ำดีกว่าพอแล้วบายบาย